วันนี้ขนกระตังมาเยอะเพราะว่า 812 ทำให้เรามีความสุข
ดูครับเดินทางมาถึงมวยคู่ระหว่างขุนพิชัย ศิษย์ซ้อเอแดง น้ำเงินคือน้องบี บอลนิธิพัฒน์ ดูครับ ชี้ขาดโดยอาจารย์เชิดชัยทานทีม ดูครับ ขวาไปซ้ายมาหมัดมาแล้วครับ ศอกมาแล้วครับ แม่ยกแรกก็ไม่ฟังอีราคาอีลม เล่นของมีคมแล้วอาจารย์เรวัต คู่นี้ แดงขุนพิชัยน้ำเงินน้องบี ถีบซ้าย เสียบซ้ายไปขุนพิชัย ฮุกซ้ายมาน้องบี เช็คยางแล้วน้องบี ยางขุนพิชัยยางเรเดียนหรือว่ายางเปอร์เซ็นต์ครับ จิ้มท้องขึ้นบน เทลงไหมเอาเทไปทีหนึ่ง ฮือมาฮามี ดูครับ จิ้มท้อง ศอกมาน้องบีศอกคืนขุนพิชัยน้องบีฟันศอกขวาเสียบขวามาซ้ายคืนครับ ดูครับ ขยับเข้าหาน้องบี ศอกไปขุนพิชัยขวามาสักขวาไป ดูครับ ฮุกซ้ายระวางขวาหมดยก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  ดูครับ ยกที่สอง แดงคือขุนพิชัยศิษย์ซ้อเอ น้ำเงินน้องบีบอลนิติพัฒน์ 16,000ตกที่ใครครับ จะไปศิษย์ซ้อเอหรือจะไปบอลนิติพัฒน์ครับ เดี๋ยวรู้ครับ ชวนทะเลาะแล้ว คุณทีผมที เสียไป หมุนแล้วตีด้วยขวาศอกซ้ายมาครับ โอ้โห น้องบีขุนพิชัย ดูครับ ขยับขยับขยับ กระแทกซ้ายยิงหมัดขวาขวามา กระแทกซ้าย น้องบีขยับขยับเอาขวาไปน้องบี ยิงหมัดขวาดูในครับ เหน็บขวาไปคืนขุนพิชัยน้องบีตีซ้าย เหน็บด้วยซ้ายน้องบีขุนพิชัยก็เสียบซ้ายคืน มาดิครับ มาดิครับไม่ถอยแล้ว สาดกันไฟแลบแล้วครับดูครับ ระทึก
พี่เลี้ยงลงเกียร์ข้างล่างครับพี่เลี้ยง
ระทึกเมกาไฟร้อยเอ็ดแล้วอาจารย์ ดูครับ ท้ายยกสอง ศอกไปเสียบมาเสียบมาเสียบไปขวามาโอ้โห ต้องยอมรับเลยทีเดียวหมดยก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  โอ้โหสุดยอดเลยครับอาจารย์เรวัตมวยคู่นี้ ไปกับ16,000ขุนพิชัยแดงน้ำเงินน้องบี ต้องชมเลยเสียต้อมราชภัฏโอโคราชแล้วก็ทีมงานเสียบาสทุ่งเขาหลวง กันกองเลยกันกองเลย อ้าวดูยกสาม ดูครับดูในอาตีขวา ดูครับแดงขุนพิชัย น้ำเงิน น้องบี สาดไป เสียมาเสียมาสาดไป โอ้โห มันสุดยอด มันสุดยอดเลยทีเดียว ขยับเข้าหาน้องบี ซ้ายขวามา ขุนพิชัยยิงหมัดขวา น้องบีกระแทกซ้ายขึ้น ตีขวาไปน้องบีขุนพิชัยตีขวาขึ้น ขุนพิชัยน้องบี ดูครับ ขยับขยับขยับ ซ้ายมาขวาไป น้องบีตีซ้าย ขุนพิชัย ดูครับ อย่างที่อาจารย์เรวัตบอก 16,000จะไปไหนครับ ขยับเข้าหาอายิงหมัดขวามาน้องบี วางขวาคืนขุนพิชัยขวามาขุนพิชัย เสียบขวาไป โอ้โหต้องยอมรับเลยคู่นี้ ดูดีดูดีดูดีเลยทีเดียว แม่ ถูกใจเลย ถูกใจคุณนายท่านผู้ว่าเลยทีเดียว ขยับเข้าหา ซ้าย ซ้ายขวาคืน หมดยกหมดยก ฮะ
ยกที่สี่แล้ว
เดินทางมาถึง ยกที่สี่ครับ
ท้อ เอาเลยก็เอาเลยก็
ดูครับยกสี่ แดงขุนพิชัย น้ำเงินน้องบี สงครามเข่า สงครามเข่าเมกาไฟ101โอ้โห เราใจเราใจเราใจ ขวาไป เสียมาขวาคืน คุณทีผมที ดูครับ 16,000ตกที่ใคร โอ้โหต้องยอมรับเลย เสียไปแข้งมาตีซ้าย น้องบีเสียบน้องบีตีขุนพิชัยเตียบ มาดิครับ โอ้โห โอโคราชต้อมราชภัฏ สุดยอด สุดยอด มวยดีปีมัน วันวิรพัฒน์ บ้านทุ่งเขาหลวง ดูโหดูครับ สุดยอด น้องบีขุนพิชัยน้องบีน้องบี ขุนพิชัย น้องบีขุนพิชัยน้องบี สาดกันไฟแลบ ท่านที่เป็นโรคหัวใจขออนุญาตนะครับโอ้ย เอาไปเลยครับ4 ดาวแล้วมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ โอ้โห เมกาไฟสะเทือน สะเทือนแล้ว ตีเสียบตี โอ้โห โอโคราช ต้อมราชภัฏบ้านทุ่งเขาหลวง จารึกไว้101สะเทือนหมดยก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 
ให้กำลังใจทั้งคู่ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากแม่เสียงปรบมือดังถึงมหาสารคามเลยครับ ดังถึงสารคามเลยยกสุดท้ายพี่โก้ต่อพี่โก้ต่อ
2 นาที แห่งความเร้าใจยก 5ยกสุดท้าย แดงขุนพิชัยน้ำเงินน้องบี 16,000ไปไหนครับดูเอาครับ คุณพี่ผมทีเสียไป แลกวันมาแลก วันมาแลก ต้องยอมรับเลยทีเดียวคู่นี้ โอ้โห สุดยอด ไอ้หนูสุดยอด ขวาไปขวามาซ้ายมาขวาไปขวามา ดูครับ ถีบซ้ายไปทีหนึ่ง น้องบีวางขวา วางซ้ายคืนขุนพิชัย ระทึก ระทึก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  ดูครับ แดงขุนพิชัยน้ำเงินน้องบี ท่องไว้ เมกาไฟ101โอ้โห ต้องยอมรับเลยมวยคู่นี้ โค้งสุดท้ายของยกสุดท้าย โอ้โห มวยคู่นี้ หัวจิตหัวใจ เกิน 100% ทั้งคู่ครับหมดยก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 
โอ้โห พี่น้อง อย่าเพิ่งเข้ามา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 
พี่เลี้ยงออกไปข้างนอกครับพี่เลี้ยงออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
ออกไปออกไป
ออกไปข้างนอกครับ
ออกไปครับผลการชก
พี่เลี้ยงออกไปข้างนอกครับออกไปข้างนอกก่อนครับ
โอ้โห โอเคครับ เป็นว่าทางฝั่งแดงครับขุนพิชัยศิษย์ซ้อเอ๋เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ